มันทำไม่ได้หรอกเราไม่ได้เรียนเรื่องนี้มาเพิ่งจะรู้ว่าจริงๆเราทำได้เหมือนอย่างที่บอกเราใช้มือซ้ายได้เราคิดว่าเราทำไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ทำเราก็เลยบอกว่าเราทำไม่ได้ ผมไพศาล บุญยะไทยครับเป็นคนจังหวัดระยองครับเป็นลูกคนโตพี่ชายคนโตมีน้องสาวหกคนก็เรียนมัธยมกับประถมที่ระยองครับต่อจากนั้นก็ได้โอกาสมาเรียนที่ดอนบอสโกแผนกช่างไฟฟ้าจบเมื่อปีสองห้าครับรุ่นสามห้าครับ ผมเองเนี่ย ทั้งทั้งที่ฟังมาจากคนข้างนอกแล้วก็มาทบทวนตัวเองผมก็ยอมรับว่าผมเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้ผมมองทุกอย่างเป็นโอกาสหมดไม่ว่ามันจะเป็นวิกฤตหรือเป็นเป็นโอกาสผมเป็นคนที่คิดคิดแล้วทำเลยคิดแล้วทำเลย หลายคนก็บอกว่าไตร่ตรองก่อนทบทวนก่อนใช่ไหมทุกคนจะพูดกันอย่างนี้ไงผมบอกว่าชีวิตผมอ่ะผมมาจากเด็กที่ยากจนมากเราไม่ได้มีโอกาสที่จะรวบรวมข้อมูลได้เยอะพอหรอกเพราะอะไรที่มันมีโอกาสเป็นต่อคนที่มีศักยภาพที่ดีกว่าเรา ความรู้การศึกษาทุนทรัพย์ที่ดีกว่า เขาเอาไปก่อนแล้ว มันจะเหลือถึงเราแต่เฉพาะกระดูกเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าไอ้เรื่องนี้เราแค่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นต่อไม่ต้องเจ็ดสิบห้า ห้าสิบเอ็ด ผมทำเลย แต่ถามว่าแล้วพลาดอ่ะก็พลาด ก็เราก็ศูนย์อยู่แล้วแต่ถ้าชนะผมร้อยเลยทันที เพราะฉะนั้นคิดยังไงก็ช่างถ้าไม่ลงมือทำก็ยังอยู่ตรงนั้นก็ไม่ต้องคิดหรอกเสียเวลาเครียดเปล่าๆคิดแล้วไม่ได้ทำงั้นผมคิดอะไรผมก็จะลงคิดอะไรแล้วก็จะลงเพราะฉะนั้น ผมค่อนข้างโชคดีว่าพระอยู่ข้างผมผมพูดคำนี้กับกับทุกคนเลยนะแม้กระทั่งกับคนต่างศาสนาผมบอกว่าผมโชคดีว่าพระอยู่ข้างผมตลอดเลยเวลาที่ผมตัดสินใจถึงสามแยกปุ๊บผมเลี้ยวเนี่ยผมมาถูกทางทุกทีเลยผมไม่เคยเลี้ยวผิดทุกทีนี่พอเลี้ยวก็มีทางไปต่อมีทางไปต่อตลอดชีวิตจริงๆผมผมโชคดีตรงนี้ ก็ผมจบมัธยมต้นความฝันตอนแรกอยากเป็นนักบินแต่ทีนี้ว่าการไปเป็นนักบิน มันมี option เยอะ บางอย่างเราทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องจะไปเรียนต่อเนี่ยผมมีช่องทางน้อยเนื่องจากว่าเราไม่มีกำลังทรัพย์ไม่มีเงินเพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกสอบนักเรียนจ่ากับดอนบอสโกแต่บังเอิญทางพ่อเจ้าวัดที่ที่ผมอยู่ที่ระยองบอกว่าถ้าเรียนดอนบอสโก จะช่วยหมดทุกอย่างค่าใช้จ่ายออกค่าเสื้อช็อปค่าเครื่องมือค่าเดินทางให้แต่ถ้าไปเรียนทหารเขาจะไม่ช่วยอะไรผมก็เลยตัดสินใจเรียนดอนบอสโกครับเข้ามาเป็นนักเรียนช่างไฟที่ดอนบอสโกครับ ก็ถ้าเอาความประทับใจในโรงเรียนนะครับบราเดอร์สุธรรมหัวหน้าช็อปที่ว่าบราเดอร์ทดสอบสร้างแรงกดดันผมแบบรุนแรงแบบชนิดที่ว่าทำให้ผมทนได้ทุกอุณหภูมิมาจนถึงทุกวันนี้โดยการที่สั่งงานขัดแย้งทางความคิดแต่สุดท้ายผมก็รอดออกมาได้ในส่วนของนักบวชท่านอื่นก็อย่างพ่อธิการพ่อยอนวิเซอร์สมัยนั้นเนี่ยเป็นพ่อที่ถามอะไรหรือคุยอะไรหรือปัญหาอะไรพ่อจะมีคำตอบบวกตลอดพ่อไม่เคยมีคำตอบลบถ้าเป็นยุคสมัยนี้ก็เหมือนกับพ่อเป็นเป็นทูต never say no ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าพ่อยอนเนี่ยเข้าไปพูดได้ทุกเรื่องถามได้ทุกเรื่องก็ก็คิดว่าเป็นพ่อยอนที่ประทับใจครับ ต้นเหตุความเป็นมาคือเป็นเป็นเป็นนักเรียนรุ่นเดียวกับผมเด็กดอนช่างไฟเหมือนกัน ก็ได้พูดคุยก็รู้ว่าเขาเป็นผู้จัดการโรงคั่วกาแฟใหญ่ของที่กรุงเทพเขาทำอยู่ตรงนั้นเป็นหลายสิบปีก็ได้เจอกันในงานเลี้ยงรุ่นที่โรงเรียนบังเอิญว่าลูกผมก่อนที่เขาจะจบปีสุดท้ายเนี่ยเขาก็โทรมาบอกว่าเขาจะจบแล้วเขาจะกลับมาเมืองไทย ทีนี้ด้วยความที่ผมเองไม่มีเส้นสายไม่มีพรรคพวกอะไรก็คิดว่า ลูกกลับมาก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็อาจจะ หาธุรกิจอะไรให้เขาได้ทำ ก็เลยเริ่มจากการที่คุยกับเพื่อนที่ทำโรงคั่วกาแฟนี้ว่าผมอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับกาแฟให้ให้ลูกผมมาทำต่อเขาก็เลยยินดีให้คำปรึกษาก็ เริ่มต้นจากการเปิดโรงคั่วกาแฟมาก่อน แล้วก็รอว่าเดี๋ยวอีกสัก ไม่ถึงหกเดือนลูกจะกลับ ก็ให้เขาเข้ามารับช่วงต่อแต่บังเอิญโชคร้ายไปนิดนึง ลูกเขาเรียนจบแล้วเขาได้งานอยู่ที่นู่นเลยก็ไม่ได้กลับก็เลยกลายเป็นว่าผมต้องรับช่วงต่อจากตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้ก็กลายมาเป็นว่าเราจากผลิตกาแฟ ก็มาเป็นซ่อมเครื่องติดตั้ง แล้วก็มาเป็น เทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนคนที่อยากเป็นบาริสต้าเป็นนักคั่วกาแฟ ก่อนที่ผมจะเปิดผมก็คิดว่าผมจะใช้ชื่ออะไรดีที่จำเราง่ายแล้วก็เกี่ยวพันกับชีวิตของพวกเราบอสโกเนี่ยเป็นคำที่ดีแน่นอนแต่ผมยังหาคำเหมาะสมไม่ได้ก็เลยไปปรึกษาพ่อไปตอน ว่าผมจะใช้ว่าผมมาจากดอนบอสโกเนี่ยควรจะใช้คำอะไรพ่อก็ให้คำแนะนำว่าถ้าเป็น di BOSCO จะแปลว่าเรามาจากบอสโกแล้วก็ผมเปิดธุรกิจนี้ให้กับลูกซึ่งลูกผมก็เป็นศิษย์เก่าดอนบอสโกกรุงเทพเหมือนกันพนักงานรุ่นแรกก็มาจากดอนบอสโกเหมือนกัน ผมเองเป็นเด็กดอนก็เลยคิดว่าในเมื่อเรามาจากดอนบอสโก di BOSCO แปลว่ามาจากบอสโกก็เลยใช้ชื่อนี้ครับ พ่อบอสโกก็คือต้นแบบของผมอย่างหนึ่งในในในชีวิตที่ว่าทำเพื่อเด็กๆทำเพื่อกับคนทั่วๆไปทำให้เด็กด้อยโอกาสได้มีโอกาสมากกว่าคนอื่นนั้นวันนี้ผมเองนี่ก็พยายามที่จะทำลักษณะตรงที่ว่าให้โอกาสกับคนรุ่นหลังให้โอกาสกับคนที่ที่ด้อย ที่ไม่ค่อยมีใครมองว่าพวกเขามีโอกาส ทำให้พวกเขาเนี่ยมีโอกาสแล้วมายืนอยู่ อย่างน้อยเท่ากันหรือข้างหน้า นิดนึงของคนที่เขามีโอกาสดีมาตลอดชีวิต มีบางครั้งเหมือนกันครับที่ผมอยู่กับที่ว่าคือเขา เขาไม่รู้อะไรพื้นฐานมาเลยเนาะก็ก็รู้สึกเหนื่อยล้ากับการที่อบรมการที่จะสอนเขา ทั้งเรื่องความประพฤติทั้งเรื่องวิชาชีพทั้งอะไร ก็รู้สึกท้อว่าเราจะทำไปทำไม แต่ทุกครั้งที่ที่ผมกลับไปถึงโรงเรียนผมก็จะเห็นว่าทั้ง brother ทั้งคุณพ่อทั้งมาสเตอร์หนักกว่าผมเยอะ เพราะทุกปีพ่อจะต้องเจอเด็กใหม่ที่พ่อจะต้อง ดุบ่นตำหนิอบรมสั่งสอนเรื่องเดิมพอวันหนึ่งคนรุ่นนี้ไปพ่อก็จะเจอคนใหม่ซึ่งผมยังโชคดีว่าไม่ต้องไปทำแบบนั้นกับใครก็เลยคิดว่าพ่อกับ brother ซึ่งซึ่งทำให้พวกเรามาเนี่ย เหนื่อยกว่าเราลำบากกว่าเรา ผมอยากจะบอกผู้ใหญ่ว่าไม่เสียเปล่าครับเพราะว่าวันนี้ผมเองก็พยายามทำในสิ่งที่พ่อกับ brother ทำมาแล้วก็อยากให้พ่อกับ brother ให้ผู้ใหญ่คณะผู้ใหญ่ทำต่อ เพราะว่าร้อยคนถ้าพ่อทำออกมาได้สักคนหนึ่งก็ถือว่าพ่อสำเร็จแล้วครับ ความสุขทุกวันนี้ก็คือผมเห็นเด็กๆรุ่นหลังนะครับก็เทียบเท่ากับรุ่นลูกที่พวกเขาไม่มีโอกาสได้เรียนได้รับการศึกษาในสถาบันใหญ่ๆดังๆได้มาทำงานที่พวกเขาชอบพวกเขารักแล้วก็สร้างรายได้เลี้ยงดูพวกเขามีบางคนก็ก็มาอยู่กับเราก็ได้สร้างบ้านได้ซื้อของเข้าบ้านได้ ดูแลพี่น้องมีชีวิตที่ดีขึ้นจากจากสิ่งที่เขาควรเป็นครับ ก็อยากจะบอกเด็กๆรุ่นหลังนะครับว่าอย่ายึดติดกับที่ชอบคิดว่ามันทำไม่ได้หรอกเราไม่ได้เรียนเรื่องนี้มาเราไม่ได้ฝึกมาเราไม่ได้ มีคนสอนเรื่องนี้เรามาวันนี้มันไม่ใช่เราเรียนอะไรแล้วเราจะได้เป็นอะไรมันอยู่ที่เราอยากเป็นอะไรเราอยากทำอะไรแล้วเราก็ไปทำเรื่องนั้นทำให้มันสำเร็จถามว่าถ้ามันไม่สำเร็จเป็นอะไรไหมก็ไม่เห็นเป็นอะไรมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็ลองใหม่ วันนี้เนี่ย การที่เราทำอะไรยังไม่ไม่สำเร็จมันไม่ใช่เป็นการล้มเหลวแค่เรายังทำไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำต่อคุณจะสำเร็จเมื่อไหร่ที่คุณหยุดมันคือการล้มเหลวผมมองว่านั่นคือการที่คุณขีดเส้นให้กับตัวคุณเองขีดเส้นให้กับชีวิตเราเองเราคิดว่าเราทำไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ทำเราก็เลยบอกว่าเราทำไม่ได้ยกตัวอย่างง่ายๆผมผมพูดกับคนในรุ่นเดียวกันแล้วก็รุ่นหลังๆหลายครั้งในชีวิตที่เวลามีปัญหาแล้วมาปรึกษาผมมาคุยกับผมเนาะว่าคนทานข้าวมือไหนบอกมือขวาแปรงฟันมือไหนมือขวาแล้วถามว่าเคยใช้มือซ้ายบอกไม่ได้ใช้ผมบอกโกหกถามว่าวันหนึ่งที่มือขวาคุณเจ็บแขนขวาคุณหักแล้วคุณทานข้าวยังไงคุณก็ต้องใช้มือซ้ายช่วยแต่คุณลืมมันไปอ่ะแล้วคุณคิดว่านั่นคุณทำไม่ได้จริงๆมันทำได้ถ้าเราได้ใช้ได้ศึกษาแล้วฝึกฝนมัน มือซ้ายมันทำงานได้ไม่แพ้มือขวาบางเรื่องทำได้ดีกว่ามือขวาด้วยซ้ำไปแต่เราอ่ะไปขีดข้อจำกัดเราขีดเส้นให้กับตัวเราเองในชีวิตว่าเราทำไม่ได้เพราะฉะนั้นผมเองเป็นคนที่ใช้ได้ทั้งสองฝั่งผมก็บอกว่าผมก็ทำได้หมดเมื่อมือขวามันอยู่ในพื้นที่แออัดคับแคบเราใช้ไม่ได้เราก็ใช้มือซ้ายก็ไม่ต้องเดือดร้อนใครแล้วเราเองก็สบายแต่คนที่บอกว่า นั่งทานข้าวเบียดกันมือขวาชนกันผมบอกว่าอันนั้นเนี่ยเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องเพราะนั้นจริงๆแล้วที่บอกว่าหลายอย่างอยู่ในตัวเราเองนั่นแหละแต่เราไม่รู้ว่าเราเอามาใช้ครบหรือยังเราเราไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพในตัวเราเองเราเที่ยวไปวิ่งหาประสิทธิภาพจากข้างนอกหาตัวช่วยหาเครื่องช่วยจากข้างนอกซึ่งไม่รู้ว่ามันมีใครเขาจะเต็มใจช่วยเราสักเท่าไหร่หรือเราจะหาได้สักเท่าไหร่ บางอย่างอยู่กับตัวเราถ้าเราได้ใช้เราได้ทำแล้วเราจะรู้ว่าจริงๆเราทำได้ ผมคิดอย่างนี้มากกว่า